ฮัลโหล ฮัลโหล what's up guys อยู่กับผม Bon Ball โอ้โห ดูดิ เปิดเกมมาก็เจอเจ้าอ้วนตุ้ยมุ้ยลำนี้แล้วนะครับ หลังจากผมไลฟ์ทดสอบเกมไปเมื่อวานนะฮะ ก็ได้เวลาแล้วที่จะทำตัวเกมให้เพื่อนๆได้ดูว่าตกลงเนี่ย เจ้านี่เนี่ยมันดีไหม หรือไม่ดียังไง ผมจะเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับเจ้ากิจกรรมใหม่กลางเดือนพฤศจิกายนเหลืออีก10 วันนะครับ นับจากคลิปนี้ลงนะ ก็เท่ากับว่าเกมก็จะเข้าสู่ปลายเดือนอีกแล้ว ปลายเดือนก็จะมีกิจกรรมเป็นการสุ่มเรือหรือไม่ก็เป็นกิจกรรมผ่านทองอ่ะผ่านอาร์ตคอยนะมี2อย่างน่าจะเป็นแบบนั้นนะ <laughs> เป็นเหมือนโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นนะอันนี้ก็จะเป็น challenge กลางเดือนนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นปลายเดือนอีก คือหลักๆเกมก็จะวน loop จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเป็น routine ของเขาเลย ก็คือต้นเดือนคลาสใหม่กลางเดือนกิจกรรม ปลายเดือนกิจกรรมสุ่ม หรือโปรโมชั่นซื้อเรือนั่นเอง แต่ที่ผมว้าวคลิปนี้เนี่ยคือผมว้าวเพราะว่า ผมจะบอกว่าเรือมันออกแบบได้แบบ นี่มัน RF รูนชัดๆไหนดูสิ นี่รูนเวอร์ชั่นบิ๊กเบิ้มกับเบิ้มบิ๊กดูดิ ดูดิ <laughs> สำหรับเจ้า RF Bartini A20007 คือเจ้านี่เนี่ย มีจริงๆนะครับสำหรับ Bartini หนึ่งลำนะครับ แต่คือสำเร็จแล้วก็ไม่ได้ใช้งานต่อนั่นเองนะส่วนประวัติเดี๋ยวค่อยลงลึกกันอีกทีหนึ่งก็คือผมมารีวิวกิจกรรมครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาเล่นเลย เพราะว่าอาจจะเบื่อเกมหรือไม่อาจจะไม่ได้เข้ามาเลยลืมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าคิดถึงเกมนี้ก็เข้ามาเล่นได้สำหรับเกม Modern Warship นั่นเองสำหรับ Modern Warship ใน part นี้เนี่ยนะครับก็อย่างที่เห็นไปผมก็รีวิวไปคร่าวๆแล้วหน่อยๆนะครับแต่ยังไม่รีวิวเจาะลึกของตัวเรือหรือว่ารายละเอียดของเกมเลย ซึ่งผมสนใจกิจกรรมกลางเดือนมากกว่านั่นเอง <laughs> เพราะมันชอบมีเรือแปลกๆมากลางเดือนไงอ่ะโอเคสำหรับเจ้านี่นะครับเป็นเรือแปลกๆอีกแล้วนะครับสำหรับ IF Bartini A20007 เจ้านี่เป็นกิจกรรมลอตเตอรี่กลางเดือนนั่นเอง ถ้าคุณจะได้มันก็ต่อเมื่อคุณมาทำกิจกรรมสุ่มลอตเตอรี่ 1,300 ครั้งก็จะได้เจ้านี่นะครับการันตี แต่ถ้าคุณมีโชคหน่อยคุณอาจจะสุ่มครั้งสองครั้งอาจจะได้เลยก็ได้ แถมมีนิวเคลียร์ให้ด้วย กิจกรรมมีอะไรบ้างเราสรุปแบบสั้นๆเลยแล้วกันนะครับ เวล 4 แจกธงครับอาคิลิสเวล 6 แจกอเลสซานโดแกนดีชายาสปาร์ตัน และปืนใหญ่ดาน่า M2 ของประเทศเช็กใช่ไหมเช็กเช็กเช็คหรือเช็คเช็คเช็คประเทศเช็คปืนขนาด 152 มม นะครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันอีกทีหนึ่งลงละเอียดแค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนข้อเสนอเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครจะเติมซื้ออันนี้ก็เล่นให้ครบ 60,000 แต้ม จะลดเหลือแค่ประมาณ 1,500 บาทไทย สำหรับเรือ CN มันอ่านว่าอะไรอ่ะมันอ่านได้หลายชื่ออ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรมันอ่านว่าสื่อเอียน หรือว่าสื่อหยานหรือว่า ฉีหยานสำหรับใครมีความรู้เรื่องภาษาจีนเรื่องเมืองในประเทศจีนก็สามารถบอกเราได้นะครับเราพูดผิดพูดถูกเราก็ต้องยอมรับไปนะแล้วก็มาแก้ไขกันอีกทีหนึ่งสำหรับเรื่องตัวเรือแต่ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องประเทศจีนเท่าไหร่นะสำหรับสื่ออีนสื่อหยานหรือว่าฉีหยานนะครับใครรู้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ที แล้วก็เหมือนเดิมครับกิจกรรมดูโฆษณานะครับกดใช้ทองซื้อแล้วก็ฟรีได้ถ้าใครไม่ทำกิจกรรมเลยก็เอาทองซื้อรัวๆแล้วก็มากดดูโฆษณาแล้วกดฟรีได้นะครับแล้วก็ถ้าคุณเก็บแต้มได้ key มาแล้วเนี่ยสำหรับเจ้า key อันนี้เนี่ยนะครับ key อนุญาตเนี่ยกิจกรรมเขาให้สุ่มนะครับก็ IF Bartini A2007 แล้วก็ ASN 4G เป็นนิวเคลียร์นะครับนิวเคลียร์ hypersonic ของฝรั่งเศสรู้สึกว่าเร็วกว่านิวเคลียร์ฉบับเดิมแต่เรื่องความแรงความสะใจนั้นก็ มันเป็นที่เอฟเฟกต์นะฮะ <laughs> แล้วต่อมาตอร์ปิโดที่โหดมากนะครับสำหรับอักยานะครับของตุรกีของดีจริงๆหลักๆความน่าสนใจมีแค่3อันนี้จากสินค้าลับก็มาโดนจัดส่งนะครับใช้แต้มในการแลกสุ่มกิจกรรมนะครับสำหรับเจ้านี่เนี่ยมีน่าสนใจคือนี่เลยนะสำหรับ Han AMCA นะครับสำหรับ Han AMCA เนี่ยผมว่าเป็นเครื่องบินยุค 5 ที่อยู่ในสายการผลิตนะตอนนี้ไม่แน่ใจว่าผลิตออกมาหรือยังนะครับแต่คืออยู่ในสายการผลิตแน่แหละเป็นเครื่องบินของตัวเองเลยซึ่งแน่นอนว่าเป็นเครื่องบินยุค 5 อาวุธของเขาไม่ธรรมดานี่ติดมาให้เดี๋ยวเราไปรีวิวกันอีกทีหนึ่งหมดแล้วที่เหลือจะเป็นการเติมโชว์ leaderboard โชว์คะแนนว่าใครทำดีได้ไม่มีการแจกไอเทมใดๆทั้งสิ้นเหมือนปกตินะครับทุกอย่างกิจกรรมมีให้เก็บ challenge เพื่อรับแต้มเพิ่มแล้วก็วิธีการเล่นหลักๆประมาณนี้อ่ะเราไม่พุ่มพร่ำเพ้อพรรณนาเราไปกันต่อก็คือเจ้าบาตินี่เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าเป็นอะไรที่มันว้าวแล้วใช่ไหมแต่ถ้าคุณจะว้าวจริงๆเนี่ยมีอีกอันนึงที่ว้าวฮะก็คือเจ้านี่เลยนี่ไง เรือรบลาดตระเวนนะครับ CN เสียนะครับมันอ่านได้หลายชื่อแล้วแต่คนเรียกนะบางคนก็เรียก CN สื่อเอียนนะฮะสื่อเอียนสื่อหยานฉีหยานแล้วแต่คนเรียกผมขออนุญาตเรียกเป็นฉีหยานฉีหยานแล้วกันนะจะได้ไม่งงนะ นั่นก็คือเป็นเรือระดับตำนานเลยนะก็คือเจ้านี่เติม 1,500 ถ้าทำกิจกรรมครบก็จะได้มาเลยคอนเซปต์ของเรือลาดตระเวนล่องหนติดขีปนาวุธของกองทัพเรือจีนที่ออกแบบมาเพื่อสำหรับสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นเรือลาดตระเวนนี้ถูกพัฒนาเพื่อทดสอบอาวุธระบบนำทางใหม่จากโครงการเรือลำนี้ติดตั้งระบบ MLRS A104 ท่อยิงและยังยิงเครื่องระเบิดแบบหมุนขนาด750 มม.อีกหนึ่งคู่โหโคตรแรงโคตรใหญ่เพื่อยิงขีปนาวุธทางยุทธวิธีก็คือยิงจากริมน้ำครับสนับสนุนภาคพื้นดินนั่นเองเป็นไง อย่างโหดเรือราคา 1,500 เนี่ยให้อาวุธเป็น missile เปลี่ยนได้2ช่องนะครับปืนลูกระเบิดที่ยิงออกไปเป็น missile นะสำหรับเจ้า AR3 และ A100 ยิงเป็นปืนระเบิด ผมบอกเลยว่าแหลมแมว แหลมมาก เอามาเฮลิคอปเตอร์1จุด ปืน autogun 6กระบอกอะให้มา6กระบอกเปลี่ยนไม่ได้แต่แรงใช้ได้อยู่นะครับ AA เปลี่ยนได้4ป้อมครับ แล้วติดเป็น HHQ 9B HHQ 9B เนี่ยเป็นระบบต่อต้าน2ป้อมนะครับที่ให้มา เจ้านี่จะใช้อยู่กับกิเลนนะครับ หางโจนะครับ แล้วก็ไท055A แล้วก็เป็นซินเฉาเอ็นสีเฉาภาษาจีนภาษาอังกฤษก็หนักแล้วเจอภาษาจีนอีกนะครับ นั่นแหละก็คือมันเป็น AA แบบเราธรรมดานะครับ แต่ก็ถือว่าป้องกันได้ดีเลย ให้มา2ป้อม ก็เรื่องของความแรงเราไปดูกันเลยแล้วกันเพื่อไม่เสียเวลา ระบบต่อต้านอากาศยานและ autogun ครับ เป็นไง มาดู autogun ทั้งชุดกัน autogun ทั้งชุดหนึ่งทำ damage ได้ทั้งหมดอยู่ประมาณ โอ้ 35,000เลยนะ เรามาทดสอบปืนใหญ่ทั้งสองป้อมนะครับ ที่เป็นปืนเครื่องยิงลูกระเบิดของเจ้าสือเอียนหรือว่าสือย่านนะครับ เจ้านี่เนี่ยจะยิงออกเป็น2แบบนะครับ ก็คือยิงเป็น missile หนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งจะยิงเป็น ปืนระเบิดนะครับ แล้วก็สามารถยิงใต้น้ำได้ด้วย เราลองอันแรกก่อนนะครับสำหรับ AR3 ยิงออกไปเนี่ยเขาจะยิงลูกละ 19,500 นะ ยิงทั้งหมดฝั่งละ4ลูก damage 11,700 ก็คือ damage ทั้งหมดที่เขาทำได้นะครับ แน่นอนและความโหดเหี้ยมของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาแน่ๆ อันนี้แค่ชุดแรกก็ 117,000 แหละ ต่อมาเป็นปืนระเบิดนะครับ ปืนระเบิด AR 100 นะฮะ AR 100 เป็น MLRS นะครับ ซึ่งยิงออกไปเนี่ยก็คือความรุนแรงลูกละ 4,160 เลย แล้วก็ยิงออกได้มีแรงกระจาย 26 ด้วย ความแม่นยำขึ้นอยู่กับการเล็งนะครับ แน่นอนเข้าเสร็จประมาณ 112,000 ลองยิงทั้ง3ชุดไหม 120,000 ลองอีกทีครับ เราลองที่ไกลขึ้นมาหน่อย แต่ความแม่นยำถ้าเล่นแนวตรงก็คือความแม่นยำสูง อยู่ที่ความแม่นยำนะครับ ปืนนี้แปลว่าปืนนี้ไม่มีความแม่นยำในบางครั้ง เดี๋ยวเรามาลองทดสอบทั้งชุดกัน ลองทดสอบทั้งชุด ยิงเข้าใส่เจอรัลฟอร์ดโดยใช้จรวดแอดบักก้า ยิงครับ 287,000 ด้วยจรวดแอมก้าและปืน 279,000 โหดไหมล่ะ โหดเพราะมันโหลดเร็วด้วยนะครับ นี่แหละความสามารถของซื่อเย็น ถ้าใครอยากได้ราคา 1,500 บาทเมื่อทำกิจกรรมครบก็จัดไป ข้อเสียเรื่องเดียวคือถ้าเกิดโดน flare ปุ๊บเจ้านี่จะเหลือแค่ปืนระเบิดที่แรงๆนะครับ อย่างอื่นก็เฉยๆแล้วนะสำหรับเจ้านี่นะ <laughs> ต่อมาที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งคือตอนนี้เกมเพิ่ม missile นิวเคลียร์ขึ้นมาใหม่ missile นิวเคลียร์ชื่อ ASN4G ความเสียหายใน 31,200 นะครับ ความเร็ว 583.2 นอต คือเขาบอกว่าเอามาฟาดเซอร์คอนอ่ะ จริงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะสำหรับขีปนาวุธ hypersonic ของฝรั่งเศสใช้เครื่องยนต์ ramjet และหัวรบนิวเคลียร์เป็นไง แล้วก็พิสัย 12 กิโลยิงได้ไกลมากนะครับ แต่ reload เนี่ยก็ไม่ได้เร็วมากเท่าไหร่ 9.45 แต่ถือว่าอยู่ในระยะอันตรายอยู่ในเรื่องของ missile นะครับ มีทั้งหมด 17 ชุด เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูว่ามันโหดขนาดไหน เราจะยิงใส่ yamato กันนะครับ เสียงนิวเคลียร์น่ารักจังเลย แต่โหลดเร็วนะครับผมบอกก่อนเลย โหลดเร็วใช้ได้ อ่ะ ลอง45 องศา ไม่สิ ต้องเรียกว่า 70 องศา 70 องศาเขาจะสามารถยิงได้นะครับ ถ้าเป็นระยะไกล แต่ถ้าเป็นระยะใกล้ๆเนี่ย 70 องศาหรือว่า 45 องศาขึ้นไปแล้วเนี่ย จะเริ่มยิงยากแล้วนะครับ เพราะว่าเขาต้องใช้วิธีในการโค้งหน่อย มันไม่ง่ายนะ มันไม่เหมือนกับ DF12 ที่ ยิงออกไปแล้วก็คือ เป็นวิถีพุ่งออกไปหาศัตรูเลย แต่อันนี้จะพุ่งแบบโค้งก่อนทำวงก่อน แล้วค่อยไปหาศัตรูนะครับ เดี๋ยวเราลองมาปล่อยพร้อมกันไหมสำหรับนิวเคลียร์ที่เป็น DF กับนิวเคลียร์ที่เป็นของฝรั่งเศส ปล่อยพร้อมกันครับ นิวเคลียร์ฝรั่งเศสรู้สึกถึงเร็วกว่า แต่ไม่ต้องโค้งอ่ะสำหรับนิวเคลียร์จีน แน่นอนว่าเราลองมุมนี้ครับ ต่างกันแค่เสี้ยววิ ยังไงนิวเคลียร์จีนก็ยังดีอยู่นะครับ แต่ข้อเสียเขาอาจจะเป็นในเรื่องของการ reload นิวเคลียร์ของฝรั่งเศสก็เลยดีกว่าไหนลองนิวเคลียร์ฝรั่งเศสกับเซอร์คอนอันไหนถึงก่อนกัน อุ้ยระยะเท่ากันเลยระยะการถึงเกือบเข้ากัน เซอร์คอนปล่อยช้ากว่านิดนึง แต่ถึงพอๆกันเลยครับ หรือว่านี่คือเซอร์คอน เฮ้ยมันถึงเท่ากันเลย มันคือเซอร์คอน เวอร์ชั่นถูก ถึงเท่ากันเลยครับ ทำไมมันกดไม่ติดล่ะ มัน bug นะครับ งั้นเซอร์คอนมันก็ไม่โกงแล้วสิสำหรับฮีโร่น่ะ เซอร์คอนมันก็ไม่โกงแล้วสินะ ถ้าเป็นหันหน้าออกไปอะครับและระยะไม่เกิน45องศาเนี่ยรู้สึกจะเป็นนิวเคลียร์ถึงก่อนเซอร์คอนนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเกิน45องศาไปเนี่ยเป็น50 60ถึง70ถึง90องศาเนี่ยรู้สึกจะเป็นเซอร์คอนถึงก่อน นะตามนี้นะครับเป็นไงผมทดสอบนิวเคลียร์เทพให้แล้วนะถ้าอย่างเงี้ยอาจจะโดน nerf ได้นะครับเพราะว่ามีวิธีการโจมตีเนี่ยเท่ากับเซอร์คอนเลยทั้งที่เซอร์คอนมันก็ความเร็วเท่ากันเนี่ยแต่ไงกลายเป็นว่าการพุ่งตัวออกไปเนี่ยของเจ้า ASN4G เนี่ยมันจะดีกว่าครับเป็นไปได้ที่อาจจะถูก nerf ในตอนหลังหลังจากสุ่มกันเสร็จ และต่อมาปืนเลเวล 60,000 นะครับ ก็คือ Dana M2 152 มม ของประเทศเช็กปืนใหญ่ขนาด 152 ที่สามารถโหลดอัตโนมัติ ซึ่งได้รับความปรับปรุงมาเพื่อติดตั้งบนเรือ อันนี้ไม่ต้องสนใจอย่างอื่นนะครับ คือยิงออก 2 ลูกครับนะความเร็ว 874.7 เวลาบรรจุ 5.25 ไหนลองเปรียบเทียบกับ TMF หน่อยสิ TMF อยู่ไหนเนี่ย TMF 14,000 นะฮะโหลดนานกว่าวิหนึ่งแล้วก็ความเร็วกระสุนช้ากว่า แต่อย่าลืมนะครับว่า TMF เนี่ยมันติดคีแรงมากเลยนะครับ <laughs> ติดคีแบบแรงโคตรๆผมลอง compare ให้เพื่อนๆดูก็ได้ นี่นะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็น DANA หรือว่า Dana M2 นะครับ 152 มม ฝั่งขวาจะเป็น TMF 155 มม นะครับ ตรงนี้ที่ให้ดูนะครับ คือฝั่งซ้ายเนี่ยจะติด critical แค่ 20%ฝั่งขวาจะติด 40% นะครับ ซึ่ง TMF จะดีกว่าในเรื่องนี้ในเรื่องของการติด critical ง่ายกว่า ก็เลยทำให้เกิด damage พิเศษเยอะกว่านะครับ เมื่อตัวตัวหนึ่งหนึ่งหรือว่าโฟกัสที่ตัวลำเรือ ข้อ 2 ถ้าดานะจะดีกว่าก็เรื่องความเร็วนะครับ เร็วกว่าประมาณ 100 น็อตนะครับ 100 น็อตกระสุนไปถึงศัตรูเร็วกว่า ก็มีข้อดีในเรื่องของการโจมตีและศัตรูแอบหลังหินนั่นเอง เรื่องเวลา cooldown ดานะจะดีกว่า TMF 155 1 วิเลยนะครับ 1 วิถือว่าสูงมาก แล้วก็ delay ในการยิงเนี่ย 0.6 คือเสี้ยววิก็ถือว่าสูงแล้วสำหรับตรงเนี้ยดานะยังไงก็ได้เปรียบในเรื่องของการโจมตีนะครับ แล้วก็ของเรื่องการโจมตี damage AOE นะครับหรือว่า damage กระจายเนี่ยของดานะแถมให้ด้วย 98 damage ความกว้าง 130 เมตรนะครับทำให้ดูยังไงก็ดานะดีกว่าเห็นๆนะครับมีข้อดีเรื่องเดียวที่ MF จะดีก็คือเรื่อง critical เท่านั้นเอง ซึ่งถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่อง critical ก็แนะนำให้เลือกดานะ M2 เป็นปืนหลักปัจจุบันได้เลย ถ้ายิงดีๆนะเผลอๆเนี่ยอาจจะมาแทนเซนทอร์ได้เลยนะครับสำหรับปืนใหญ่ part นี้ ลองจัดให้ป่าไว้เลยเคลียร์ก่อนเลย แต่อย่างที่เห็นนะครับปืนในการหมุนเนี่ยก็เท่ากันหมดนะ ความช้าความเร็ว ต้องใช้ระยะหน่อย หลายวิอยู่อะ 2-3 วิได้นะครับปืนจะหันเสร็จ ยิงออก2นัดครับ damage 34,000เป็นไง เสียงเหมือน TMF เลย <laughs> เสียงเหมือนกันเลยชับๆ โอเค ไม่ติด critical นะครับแค่27,000เท่านั้น ติด critical แล้วไป34,000เลย แจ๋ว เพื่อใครอยากจับให้เกิดใน part นี้สำหรับอาคันซอยิงไปครับ 82,000นะแต่ถ้าเป็น TMF ก็100,000อ่ะTMF 100,000ครับแต่ถ้านี่เจ้านี่มากสุดประมาณ 90,000นะฮะ 96,000ว่ะ จะเทียบ TMF ได้อยู่นะ แต่เรื่องการโหลดกินขาดอยู่แล้วครับ1วิ1วิของปืนนี้ดีกว่า TMF แน่นอน 1,000,000% นะฮะ นะเพราะฉะนั้นใครจะเลือก ไม่เก็บ part นี้ก็ ดีใจด้วยนะฮะคุณพลาดของเด็ดแล้วแหละ อันนี้ก็รับฟรีได้เลเวล ของกิจกรรมครบ 60,000 แต้มนะครับ และสุดท้ายนะครับเครื่องบิน HAL AMCA นะครับของอินเดียรุ่นที่5สำหรับเจ้านี่เนี่ยคอนเซปต์เป็นเครื่องบินจู่โจมหลายบทบาทยุคที่ 5 นะครับของอินเดียเพื่อเป็นการหลากหลายในเรื่องของภารกิจรวมถึงการโจมตีภาคพื้นดินทำลายระบบป้องกันของศัตรูและรักษาความเหนือกว่าทางอากาศของอินเดียเขาจริงจังเรื่องภูมิศาสตร์หรือว่าเรื่องการรบหรือว่าเรื่องการทหารมากนะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่เขาจะต้องพัฒนากองทัพของตัวเองให้ได้นะครับเพราะว่าจะต้องปกป้องตัวเองจากชาติมหาอำนาจต่างๆไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือว่าฝั่งที่ เข้าร่วมกับของตัวเองเพราะบางทีอาจจะเกิดอะไรผิดใจกันได้อย่างเช่นยูเครนกับรัสเซียเป็นต้น ความเร็วนะครับลำนี้เนี่ยความเร็ว 101.1 นะครับเราไม่เห็นเครื่องบินที่มีความเร็วสูงขนาดเนี้ยมาสักพักนะแล้วก็ความคล่องตัว 97.5 เนี่ยก็ถือว่าดีระดับหนึ่ง After Burner ให้มาเกือบ 120 คือเป็นเครื่องบินยุค 5 จริงๆครับซึ่งผมก็ไม่เห็นเครื่องบินที่มีความเร็วขนาดนี้โผล่มาสักพักแหละแต่เป็นส่วนมากจะเป็นเครื่องบินช้าแล้วก็ยิงได้แรงมากกว่านะฮะเราไปลอง test กันว่าเครื่องบิน HAL AMCA โหดไหมไปดูครับ เครื่องบินเป็นเครื่องบินเล่นง่ายมากนะ ดูดิ เล่นง่ายนะครับไม่ยากนะ ดูมองแล้วมันก็เหมือน F35 เหมือนกันนะ F22 F35 หรือว่า KF21 เหมือนเลย ทดสอบครับปืน ถ้ากดรัวๆเป็นไงไปดูกัน เป็นกระสุนแบบกระจายนะครับทำ damage ได้ 20,000 นะ missile แรกนะครับเป็นบาร์มอสนะครับ ยิงออกไป 66,000อ่ะ อย่างนี้หมายความว่าลูกเท่าไหร่ลูกละ 11,000 นะครับยิงออกไป2ลูกก็เป็น 22,000 แต่มันยิงออกไปลำละ2ลูกอ่ะก็เป็นเท่าไหร่ 66,000 ตามที่มันทำ damage ไว้นะฮะต่อมาเป็น missile รูดำนะฮะ รูดำ1ยิงออกไป ลำละ2ลูก 42,000 หูยอินเดียเอาจริงว่ะลูกละ 7,000 นะฮะอินเดียเอาจริงอินเดียเอาจริง และ missile อันที่4นะครับเป็น missile SAW นะครับยิงออกไปครับ ลำละ3ลูก ทำ damage ได้ 45,000 ถ้าบอกว่าเจ้านี่เนี่ย damage ได้ทั้งหมด 174,000นะครับหักลบ 6,000 ออกไปด้วยเพราะว่า 6,000 ไม่นับนะ 6,000 เกิดจาก autogun air defense ไปโจมตีเฮลิคอปเตอร์นะครับเมื่อกี้และสุดท้ายก็เป็น missile ทำลายเครื่องบินนะฮะลองแบบทั้งชุดให้คนดูเห็นหน่อย 175,000 แต่เมื่อคุณโจมตี2ชุดมันก็จะหมดเลยนะ ทำให้คุณต้องกลับมาเติมอาวุธบ่อยๆนะครับทำ damage จริงๆก็คือได้ประมาณ 175,000 บวก 175,000 ก็คือ ได้ชุดหนึ่ง 350,000 เท่านั้นนะครับสำหรับเครื่องบินลำนี้ AMCA ของดีจากอินเดีย และต่อมาเจ้านกเป็ดน้ำนะครับที่ชื่อว่า RF Bartini A 2000-7 รหัสนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับในเกมทำให้มันแบบมีอาวุธแปลกๆเข้ามา <laughs> แต่เรื่องของความใหญ่ของมันไม่เป็นปัญหาในเรื่องความเร็วนะครับความเร็วเจ้านี่ 55.6 นอตนะครับเร็วจนเรารู้สึกว่ามันช้านะครับเพราะว่าลำมันใหญ่มากก่อนไปเล่นเราไปทดสอบอาวุธกันก่อนไปอาวุธของมันที่ให้มานะครับเป็น missile ช่องละ2 burst หมดเลยนะครับมีแค่2 burst แรกที่เปลี่ยนได้ที่เหลือเปลี่ยนไม่ได้ ส่วนอันนี้ damage เท่ากันนะครับ และมีความเร็วมากกว่า Moskit ปกติก็คือล็อกอยู่เลยคือไม่สามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็ reload 9.10 นะครับไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ก็แรงอยู่นะครับเพราะว่าชุดหนึ่งเนี่ยออกที2ลูก2ลูก2ชุดก็เป็น4ลูกออก missile ทั้งหมดเนี่ย2อันนี้ก็8ลูกแล้วครับ8ลูกก็ทำ damage ได้เยอะอยู่เหมือนกันเยอะยังไงเดี๋ยวไป test ให้ดู auto gun ก็มี Air Defense ก็มีดีนะครับคือยิงจนแบบ หมดชุดอะถึงจะหยุดยิงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ missile ที่ล็อกอยู่ถ้าปล่อยครบ2ชุดจะเป็นยังไง 145,000นะครับแล้วถ้าเกิดเราใส่3ชุดล่ะลองใช้ missile เดิมหมดเลยนะครับ 200,000แล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วแค่นี้แค่ missile ก็ 200,000แล้วนะครับต่อมานะครับเขาให้เป็นซู33 Flanker D มา เจ้านี่จะบินออกจากด้านหลังและทำการโจมตีศัตรูเราจะโจมตีแค่ชุดเดียวให้เพื่อนๆดูนะครับว่าศัตรูโจมตีกัน F126 ครับเป็นเป้าหมายของเรา missile อัน5ล็อกเป้า missile อัน4ยิงรัว missile อัน3ยิงรัว missile อัน2ก็เป็น missile 150,000นะครับเมื่อกี้ 152,000คือ damage ทั้งหมด ถ้ายังเห็นไม่ชัดเดี๋ยวเราไปบินโจมตี เรือบรรทุกเครื่องบินใหญ่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นว่าโจมตีได้รุนแรงจริงๆเริ่มการโจมตีได้ จากระยะ4เมตร บินด้วยความเร็วต่ำ148,000นะครับ นี่ขนาดมีลำเดียวนะฝูงหนึ่งอะ ถ้าเกิดฝูงหนึ่งมี3ลำจะเกิดอะไรขึ้น เพื่อนๆก็ลองคิดเอาว่ามันโหดขนาดไหนนะถ้ามี3ลำ แต่อาวุธเยอะนะครับนี่ผมใส่อาวุธทั้งหมดเลยที่มี แล้วก็ปืนแม่นมากนะครับไม่กระเฉาะเลย ยิงได้หมด3ชุดสำหรับ Flanker D ที่เพื่อนๆอยากได้ และก็มีเครื่องบินขับไล่นะฮะที่มีระเบิด เครื่องบินขับไล่ที่มีระเบิดเป็นไงเจ๋งไหมอันที่2เป็น missile ขับไล่นะครับ R77 อันที่1เป็นปืนไว้ยิงอัตโนมัติใส่เครื่องบินนะครับไม่สามารถล็อกเป้าผิวน้ำได้แต่สามารถยิงได้นะครับ ผมจะยิงให้ดูก่อน นี่เป็นไง และแน่นอนมีระเบิดมาให้ด้วย ทำ damage 49,000นะฮะโอ้โหเป็นไง มีขับไล่ที่มีระเบิดมาให้ด้วยเขาคงไม่ได้ลืมเอาออกใช่ไหมสำหรับซู35เนี่ยนี่คือลำเดียวเนี่ยเขาคงไม่ลืมเอาออกหรอกผมมั่นใจอย่างนั้นนะฮะ โอ้52,000ว่ะ แจ่มแมว แต่ไปเล่นจริงมันไม่ได้ง่ายอย่างนี้ดิครับ เอาละเราก็มาถึงบทสรุปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นี่คือกิจกรรมกลางเดือนที่จะเกิดขึ้นและก็เหลือเวลาอีก10วันนับตั้งแต่ตอนนี้ยังไงเพื่อนๆก็ถ้าชอบอะไรก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกับเขาได้นะครับส่วนนิวเคลียร์ก็ผมบอกเลยว่าดีมาก The best เลยแล้วก็ในเรื่องของเรือเฉียนหรือว่าซื่ออานหรือว่าซื่อหยานเนี่ยสำหรับเจ้านี่ก็ดีมากจริงๆนะครับซึ่งหลักๆแล้วผมมองว่าดี2อันนะส่วนเครื่องบินอินเดียถือว่าปานกลางก็จะมีซื่อหยานที่ดีนะครับเรือ 1,500 แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ missile DF โคตรแรงเลยส่วน เรือที่เป็น Ekranoplan อย่างเจ้าเรือ บาตินี่เนี่ยถ้าชอบก็เก็บเป็นคอลเลกชันได้เพราะว่ามันเป็นเรือสุ่มซึ่งมันจะไม่ลงมาขายอีกจนกว่าเกมจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะขายเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเขาถึงจะเอามาลงนะครับแต่แน่ๆเนี่ย1ปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยเอาลงมาขายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะได้ก็คือต้องรอมันเป็น limited อะต้องรอให้เกมเขาหิวเงินนะแล้วเขาถึงเอามาขายอีกทีหนึ่งนั่นแหละประมาณนั้นสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ด้วยตอนนี้คือในเรื่องของการทำคลิปเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าในเรื่องของการใส่เอฟเฟกต์อะไรต่างๆเนี่ยเอฟเฟกต์หรือว่า sound ผมโดนลบไปหมดเลยนะเพราะว่า format เครื่องใหม่ก็ต้องมาไล่เก็บไฟล์ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดใช่ไลค์กดแชร์ให้ด้วย Super Thanks Super Gift หรือว่า donate มาก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าโชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ